วิธีการทำกล้วยฉาบ กลุ่มเรามีสมาชิกดังนี้ 1. นางสาววิชุดา อนุสรณ์ 2. นางสาวสุจิตา ปุริสา 3. นางสาวชราพร แสงคำ เชิญรับชมขั้นตอนการทำกล้วยฉาบได้เลยค่ะ ใส่เกลือลงไปในน้ำ1ช้อนโต๊ะค่ะ บีบมะนาวที่หั่นแล้วลงไป2ลูกค่ะ หั่นส่วนหัวและส่วนท้ายออก แล้วใช้มีดกรีดไปตามแนวสันของกล้วยค่ะ เสร็จแล้วนำกล้วยลงไปแช่ในน้ำเกลือนะคะ หลังจากนำกล้วยลงไปแช่ในน้ำเกลือ 10 นาทีค่ะ ให้นำกล้วยมาสะเด็ดน้ำออกนะคะ หั่นกล้วยเป็นชิ้นวงกลมค่ะ หั่นออกจนหมดเลยนะคะ หั่นกล้วยเป็นแนวยาวค่ะ หั่นออกจนหมดเลยค่ะ กล้วยตอนหั่นเสร็จแล้วหน้าตาจะประมาณนี้นะคะ ขั้นตอนการทำน้ำเชื่อม ใส่ใบเตยลงไปในน้ำที่กำลังเดือดค่ะ ใส่เนยค่ะ ใส่น้ำตาลลงไปค่ะ รอจนเนยและน้ำตาลละลายเข้ากันค่ะ คนส่วนผสมให้เข้ากันค่ะ ขั้นตอนการนำกล้วยลงไปทอดค่ะ เทน้ำมันลงไปในกระทะค่ะ ใส่ใบเตยลงไปในกระทะค่ะ นำกล้วยลงไปทอดพร้อมใบเตยนะคะ พอกล้วยได้ที่ให้นำกล้วยขึ้นมาพักไว้นะคะ กล้วยไม่ต้องกรอบมากค่ะ เพราะจะนำมาทอดอีกครั้ง นำกล้วยที่หั่นเป็นแนวยาวมาทอดค่ะ กล้วยไม่ต้องกรอบมาก เพราะจะนำมาทอดอีกครั้งหนึ่งค่ะ นำกล้วยที่ทอดแล้วมาคลุกกับน้ำเชื่อมค่ะ คลุกเคล้าส่วนผสมให้เข้ากันนะคะ เสร็จแล้วนำกล้วยที่คลุกกับน้ำเชื่อมแล้วมาทอดอีกครั้งจนเหลืองกรอบค่ะ